สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ วันนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้ของ New Honda Civic รุ่น FE นะครับตัวนี้เป็นขอบ 16 นิ้วนะครับเป็นรุ่น EL Plus นะครับล้อตัวนี้ นะครับเป็นล้อขอบ 16 ลายใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง Honda ที่มากับรถ Civic นะครับลายของเขาจะเป็นลายก้านคู่หน้าเงา นะครับสังเกตดีๆพวกล้อรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เป็นล้อปัดเงาหมดแล้วนะครับไม่ค่อยมีสีด้านๆทำงานไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้นะครับล้อแท้ นะครับ นะครับก็จะมี คำว่า Honda Motor นะครับ Honda แล้วก็ Motor นะครับเป็นขอบ 16 นะครับกว้าง 7 นะครับ offset อยู่ที่ 45 นะครับล้อแท้นะครับตัวนี้ให้ดูสเปคให้เคลียร์เลย นะครับ ได้สอบถามได้นะ ตัวนี้เป็นสเปค 5 รูมาตรฐานนะครับใส่ได้กับรถ 5 รู 114 ของ Honda ทุกคัน ง่ายๆ Honda 5 รูใส่ได้หมดนะครับสนใจสอบถามได้นะขอบ 16 นั่งสบายกว่าขอบ 17 แน่นอนนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม 2 บางขุนเทียน อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ